เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เราก็ มาพบกับมิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน เช่นเดิม เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง ตอนที่ตปุสสะและภัลลิกะ เดินทางมาพบ พระพุทธองค์ที่โคนต้นไม้ ด้วยอากาศสงบน่าเลื่อมใสก็เลยเข้าไปถวาย สัตตุผงสัตตุก้อน ก็คือข้าวและก็ขนมนั่นแหละนะ เป็นอาหารมื้อแรกของพระพุทธองค์หลังจากการตรัสรู้ แล้วก็ลากลับแต่ก่อนที่จะลากลับนั้น ก็ขอ สิ่งที่เป็นมงคลไว้ไปบูชา วัตถุที่เป็นมงคลไว้เป็นบูชา พระพุทธองค์ก็ ก่อนที่จะขอก่อนที่ลาจะลากลับนั้น อัตตปุสสะและภัลลิกะนี่ก็ ขอถึง พระพุทธพระธรรมเป็นสรณะเป็นอุบาสกคู่แรกของโลก ที่ถึงแค่ พระพุทธและก็พระธรรมเป็นสรณะ ซึ่งตอนนั้น พระพุทธองค์ยังไม่มีพระสงฆ์ ยังไม่ครบยังไม่ครบสาม ยังไม่ครบสาม จะเรียกว่าเป็นไตรรัตนะไม่ได้ จะเรียกว่าเป็น สรณะไตรไม่ได้ เพราะพระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงแสดง ธรรม ให้เกิดกับพระภิกษุเลย ก็มีเพียงแค่พระพุทธและก็พระธรรมเท่านั้นตปุสสะและภัลลิกะก็เป็นอุบาสกคู่แรกของโลกที่ เข้าถึงรัตนะสอง <laughs> เข้าถึงรัตนะสองก็แล้วกัน และเมื่อจะลากลับ ก็ขอ วัตถุอันเป็นมงคล เพื่อไปบูชา พระพุทธองค์ก็ทรงรูปไปที่เกศา รูปรูปที่เกศา เส้นเกศาได้หลุดออกมาแปดเส้น ไม่ได้ถอนนะ เพียงแค่รูป รูปรูปไปก็เส้นเกศาก็หลุดออกมาแปดเส้น พระพุทธองค์ก็มอบให้ ตปุสสะและภริกะก็นำพระเกศานั้นติดมาด้วย ในระหว่างการเดินทาง มาถึงระหว่างทางมาพบกับเมืองเมืองหนึ่ง พระราชา ของเมืองนั้น ก็ได้ขอพระเกศาไว้สองเส้น แล้วก็ต่อมาก็เสด็จก็เดินทางทางน้ำ พระยานาคก็ขอไว้ พอขอพระเกศาไว้อีกสองเส้น เป็นสี่เส้นแล้วก็น่าจะเหลืออยู่แค่สี่เส้น เอ่อ เดินมาทางมาอีกมาพบใครอีกหรือเปล่าที่ว่าขอพระเกศาไว้ จำไม่ได้นะ เมื่อไปถึง ที่เมืองของตปุสสะและภริกะ พระราชาก็จัดการเฉลิมฉลองเป็นที่ อย่างยิ่งใหญ่ รับ พระเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ให้ไปขุดดิน เพื่อสร้างเจดีย์ ก็คือเจดีย์ชเวดากองนี่ ในระหว่างที่ขุดไปนั้นก็ไปพบกับอัฐบริขาร ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ก่อนๆโน้นนะนะอดีตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน้นนะที่เคยไปประทับอยู่ที่ อาจจะเคยไปประทับ หรือ อัฐบริขารนั้นอาจจะถูก เนรมิตมาหรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้นะเราไม่เราไม่ทราบสามารถที่จะทราบ ตรงตรงนี้ได้ ก็เลย นำเอาเกศา ของพระพุทธองค์แต่เกิดอัศจรรย์ขึ้นมาอยู่ ในขณะที่ขุดไปแล้วก็สร้างเจดีย์ก่อนที่จะบรรจุ พระเกศาแล้วก็ อัฐบริขารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ก่อนๆโน้น ไว้ณสถานที่เดียวกัน แต่ก่อนที่จะบรรจุนั้นกลับบังเกิดอัศจรรย์ขึ้นมา เกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น แปดเส้นเหมือนเดิม เกิดขึ้นแปดเส้นดังเดิม นะอัศจรรย์ไหม เกิดความอัศจรรย์ขึ้นได้ สิ่งอัศจรรย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเกินคาดกำหนดเกินความคาดหมาย ไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรอะไรได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นณขณะใดเมื่อไร ก็เป็นอันว่า เจดีย์ชเวดากองของ ประเทศธรรมพม่าก็บรรจุพระเกศาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งอัฐบริขารของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนู้น ไว้ที่เจดีย์ชเวดากองณประเทศพม่า ก็จบเรื่องราวของ เรื่องของ พระเกศา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุใดจึงไปประดิษประดิษฐานอยู่ณที่เจดีย์ชเวดากอง เรื่องราวก็เป็นมาอย่างนี้ โอ้นานแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่นักธรรมตรีนะ ที่ว่า ตาปุสาลภลิกะตอนนั้นก็เรียนน่ะ เรียนตั้งแต่สมัยเป็นเณรนู่นน่ะ ตาปุสะและภลิกะ ก็ ปรากฏในพุทธประวัติ ปรากฏมีในพุทธประวัติ สมัยนั้นก็อาจจะสนใจในการเรียนแต่ว่า ด้วยระยะเวลาอันเนิ่นนานมาหลายปี ก็จะลืมเลือนไปได้บ้าง จำได้บ้าง จะให้จำอยู่ครบถ้วนคงไม่ได้ เพราะอะไร มันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเห็นไหม มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเสื่อมกันทุกคนน่ะ มันไม่เที่ยง อยู่อยู่ในนี้แหละอยู่ในอยู่ในธรรมของพระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ อ่ะตอนนี้ก็ เจ็ด นาทีเข้าไปแล้ว ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทินเจริญพร